อยากให้ทุกคนได้กินอ่ะ ตอนนี้คือหอมมาก น้ำลายจะหยดแล้ว ให้ดูความเดือดของเขา ปุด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  โอ้ ร้อนๆแบบเนี้ยสะใจมาก หมูเด้ง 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 ก๋วยจั๊บอุบลจะขาดหมูยอไปได้อย่างไร ซองหนึ่งเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งอันนี้จะเป็นเส้นสด แล้วก็เป็นผงปรุงรส แล้วก็มีเป็นหมูยอกรอบ มีเป็นพริกป่นให้แบบนี้ แล้วก็มีหอมเจียวไว้ให้โรยด้วย ผักชีนิดนึง โรยไป โอ้ ร้อนๆแบบเนี้ยสะใจมาก อื้อหือ หมูเด้ง สมคำร่ำลือเขาจริง น้ำซุปคืออร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย แล้วเส้นอ่ะเหนียวนุ่มมาก ที่แจ่มซื้อมาเป็นโปร 10 แถม 2 นะ ก็ประมาณ 180 กว่าบาท ตกซองละแบบ 10 กว่าบาทเองอะ คือคุ้มมาก แนะนำมีติดตู้ไว้เลย ต้มร้อนๆกินนะ ฟิน